มามึงลงยัดตึกนี่มามึงให้พวกกูต่อเล่นมาโคตรเด็กโปก
คนทุกที่เจอนะเลย
ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะ
เฮียโลกเกมดีจัด
ไม่ตอบ
หมับแตกแล้วปะ เออ ฟาร์มตรงนี้สุดหรอ ค่อยย่านฟาร์มอิ่มๆเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ที่ชุบ
จบ
ร้อยแปดแล้วเนี่ย
วงสวนไกลจัดเลย สวนไปหาอยู่ ซ้ายขวาหัวกูตัวนึง หนึ่งอ่ะตีหนึ่งเลย อยู่บนหัวกู ไอ้ไทยมันคนจะล้าตัวนึงตรงรถบ้าน ฟ้าขอฟ้าจะแตก หลังรถบ้านหลังรถบ้านหลังรถบ้าน เอาเอาเดี๋ยวเจอตัวนึงนะกู หมด
ฮะ
ตีอยู่ในบ้าน
นะวะ
ผมได้ยินเสียงตีนะป่ะ
เฮ้ยตรงกูไอ้สัตว์ไม่ใช่ตรงมึงอยู่ตรงกูไอ้เหี้ย
ไปนู่นแล้วอ่ะดิ
มาละโอ้ยไอ้กูโอ้ยเจอเย็นยื้อ
ไว้หนีไว้หนีไว้หนีถอยมาถอยมาเต็มเลย
เหี้ย เอ้ยมาเลยมาเลย เฮ้ยจะน็อกเวทเวทเจ็บมากเวทเจ็บมาก เวทเจ็บเวทเจ็บเวทเข้าเนื้อไปแล้วเวทอะ ใช่ไหมจะจะน็อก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  ตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่มา กูกูตีใหม่กูตีใหม่อุ้ยโอ้ยแม่เอ้ยตีใหม่ยิงกู ดีชิวก่อนเอ้ยโดนตีโดนตีกูเต็มเลยโดนตีกูไอ้อยู่ตรงกูตัวนึง ชิวอยู่ตรงกู เดินขึ้นไปแล้วลองนะ แกไล่ไทย
สแกนเจอกูอีก
โง่อยู่
มันที่มันที่มันมาเจ็บ
โง่ไอ้ที่บัตรเท้าโง่ไอ้ที่บัตรเท้าโง่สวย
สแกน
เหลือเหลือเหลือไอ้ไอ้นั่นมาแล้วไทยเยอะเยอะเยอะไทยเวท ไอ้ไทยขวาเข้า ไอ้เวทจะน็อก
ที่ขาด
เอ้ย ชาย ชุบเองชุบพี่ได้มั้งชาย
ได้อีกแล้ว
แข่งวะล่ะเฮ้ยเสียงปืน บักตรงไหนไม่รู้
บ้าของที่ ของจริงหรือเปล่า
มีส่วนเฮ้ยมันมันได้เคเบิลเลยมันกระสุนสไนไว้ตรงนี้เนี่ย ว่า ยี่ว่าใช่
นี่มา เฮ้ยเต็มเลย
ไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้กระโดดไม่ขึ้น ลั่นไปแล้วเหรอ
เฮ้ยไป
เอาไว้ได้
ตัว
เก็บเก็บพี่ อยาก
ก็แต่ตัว
ข้ามผมสอง
เสร็จแล้วแหละ ว่าว่าว่าไม่ได้
ฟ้าก็ฟ้าก็ฟ้าก็ฟ้า ก็แตกก็แตกหนึ่งจะน็อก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  ก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึง หมด หมดหมด
เคเบิลนี่ไง อ้าวเราไปเปิดมันมันอยู่ติดขอบวงมันต้องสู้กับมัน
อะไร เฮ้ยมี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 กลับมากลับมากลับมา สัตว์เอ้ยอยู่ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งฝั่งขวากูเนี่ย
อยู่ติด
แม่มือมัน
เข้า
ไหนแล้ววะ
ไอ้นี่นี่นี่
มันตีมัน ตรงจีตัวนึงข้างตัวนึงไอ้เหี้ยต้องแท่นน้องชาย น้องชาย
ข้างบนสองตัว
ไอ้สัตว์เอ้ยข้างบน ข้างบนตัวนึงอยู่กู คอแตก ตัวบนอะ เอ้ยเหี้ยตายหาเช่เมื่อไหร่แล้ววะ เหี้ยตายซะไอ้สัตว์นรก เมืองว่ะ
เฮ้ยเมืองเมืองใช่วะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ไทยมาไทยไทยไทยวิ่งมาไทย
แล้วนะ
ไอ้ตายตายที่นึงหรือที่นึงข้างในที่เดิมเลย วิ่งวิ่งเก็บศพเก็บศพเก็บอ้วนเก็บศพ เฮ้ยเจ็บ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 อ้วนเจ็บ
สองสี่สิบ
น็อกน็อกน็อก
เที่ยร้าน
หมดอ่ะไม่รู้อ่ะ เหี้ย
ลงเสาไม่ออก
ลก เออรูเสาอ่ะกดวงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงพี่เราเนี่ย
อุ้ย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 
สิบ เรื่องหาอ๋อไอ้ อะไร
หาจุคำไหมล่ะ น้องหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย เอ้ยมึงรักกูอีกแล้วน้องชายแม่เขาเนื้อเจ็บจ้า ตัวไหนขอท้องจ้า เนี่ยต้องต้องรีรอ เฮ้ย
ตัวนึงจิ
โอ้ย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  อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ้ย เจอแล้วเหรอ
โอ้เยอะ
กำลังกลับไป
อะไรวะ
โอ้โหกระสุนก็จะโดนตัวเลยไอ้เหี้ยนั่น อ่าเหลือยี่สิบคิวไง
ประจำอ่ะ
เฮ้ยใครถึงก่อนกูไม่มี ก่อนถึงกูไว้สุด
ลงไปชั้นสองเลย แล้วสองชั้นอยู่วะ
โหแม่ที่เบิ้ลเทคพ่อมึงอะ ปาไล่เหี้ยตึกโน้นรอกูอยู่ โอ้ ร้อนไปหมดแล้วครับ ร้อนไปหมดแล้วครับ เฮ้ยมีคนเดิน เอ๊ะ เออใต้ตีนกูอีกเฮ้ยชั้นสอง ขอขอขาวขาวท้ายขอขาว เลยเลยไอ้เหี้ยบ้าน แต่บ้านขวากูนี่นี่นี่มานี่มานี่ เป็นเลดตกไอ้เหี้ยเอ้ย กูที่แม่งยิงกู เอ้ยโหคุณตี้เหี้ยเดี๋ยวจัดลงกูช่วยหน่อย ก็แตก ไอ้เหี้ยเอ้ย เจ็ดไม่ไอ้เหี้ยแรกๆก็แตกลงกูอยู่กับเวทสองตัวหลังรถ สามตัวเลยสามตัวเลยสามตัวเลยระวังระวัง ไอ้แม่ เฮ้ย
กูต้องหนี
กูเฟรมเลยตกว่ะ เลยหนีเลยหนีเลยหนีเลย น้องชายระวัง
ตามกูมาว่ะ
น้องให้น้องหนึ่ง เฮ้ยน้องคันนี้คันหนึ่งคันหนึ่งน้อง สวยน้องขวาเข้า เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้น้องเอาวันนี้น้อง เหลือกูตกอยู่แล้วเป็นเหี้ยเหรอวะ เราจะยิงสองรอบเหลือเวทมั้ง มาแล้วน้องเอาดิเอามาดิน้อง
อะไรอะกูยิงน็อกไปสองไม่ใช่หรอวะ
ไปเหลือตัวนึงนี่เหลือเวทหมดละ
เดียวไม่ได้ไม่หรอ
ยังไม่ลงกับพื้นเลยกูอะไหนบ้านบอดเหรอ โอเค แล้วมั้ง กูตกอยู่แล้วไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ ว่าแล้วของของหมดแน่นอน ลงมาสุด
หน้ากู ตายเลยตัวเดียว เรา เราแบบหน้า
โอ้โหของกล่อมจัดเลยไอ้เหี้ย แต่มันได้เวลาได้เวลานอนแล้วมั้งไอ้สัตว์ ล้าจัดเลย
สองที่หน้ากู
ไกลไม่ถึง
กูมาเลย เก่าแล้ว
แล้ว แล้วมีเนี่ยเอ้ยจำแผนไปได้วะ ไอ้เหี้ยยิงมา ระวังซ้ายซ้ายยิงซ้ายเห็นละ ซ้ายตีเขานี้ได้ปะซ้าย มันหัวมันหัวมีมันหัวมีเอาเอาตีตีหน่อยซ้ายอะ เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงกูตรงกูสองม่วง อ๋อเนาะ ทำกูทำ ไปเสือก ไปเจ็บปะ
อืมไม่หรอก
น็อกจะน็อกจะน็อกเข้าเนื้อเข้าเนื้อสี่ร้อยสี่
เฮ้ยน้องมาวางนี่ดี
จุฬาหาแม่งเลยนั่น
ครับ
แล้ว อันนี้ละ มันชุบมันชุบ ไปดิ เพื่อวะไอ้ชุบบ้านไอ้ท้ายชุบบ้านเยี่ยบ้านหลังเรา ผม มามามาคูบรรลุขึ้นมาแล้วน่าใช่นะถ้าชูตรงนั้นก็มีชุบบ้านตรงนั้นแหละเดี๋ยว ขออนุญาตเอ้ยวิ่งอยู่นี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 ่ตรงถนนเลย ตัวพิษนะ ขาวขาวขาวแตก
โอ้ยแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยวิ่งไม่ไป
มันมาพีในบ้านมาพีในบ้านมาพีในบ้าน น้องน้องในบ้านน้อง ตัวไม่อยู่ไหนวะ ช่วยไม่อยู่แถวนี้ป่ะ เฮ้ยคนนู้น เท้าสแกนระวังนะ เฮ้ยเจน ช่วยอยู่ น้องน้องสวย ใครวะ บอกว่าเฮียเหมือนโปเลยเฮ้ยโปโป พ่อ จังหวะแล้วเห็นไหมเนี่ยเฮียเอ้ย อีกแล้วเจอโปอีกแล้วสัตว์
โอ้เหรอวะ
โปไม่โปโปยิงมาเมื่อกี้
นี่คนละฝั่ง แตก
ก็แตก
นี่ไม่เหรอวะ
ปีนตาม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 อยู่ หนึ่งไทย
พี่ไม่เหรอ
อืมเห็นไม่เห็นพอดี
หน้าผม
นะ เดี๋ยวตีตัวนึงเดี๋ยวตีตัวนึง เอาเรียกก็แตกเอาเรียกก็แตกเอาเรียกก็แตกแล้วข้างล่างเอาเรียกก็แตกข้างล่างไอ้ไทยหน้ามือเลยก็แตกแล้วสวย
ไอ้เหี้ยเยอะยิงไปตายทั้งตัวเลย
มีนี่หน่อย เป็นมีกระเป๋าทอง
มีคนบอกเหรอ ข้างล่างข้างล่าง ครับ
อะไรละ
เดี๋ยวรอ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 มันยังไม่เห็นเรารออีกตัว
เห็นแล้วเหรอมั้งไอ้เหี้ยวิ่งหนีขนาดนั้นละ เอามองแตกจะน็อก ทอดร้อยหกห้า
ดูว่ามารีวิว
อยู่แบบ ในบ้านอ่ะไม่ได้ในบ้านอ่ะ
ตัวเลยเขา
เออเขาตัวเดียวซ้ายเขาซ้ายเข้าเนื้อไปร้อย
เรื่องมา
หกห้า เออโดดไปหาอยู่
แขนว่ะ แขนเจ็บ
เฮ้ยต้องต้องคุณมีผ่านหน้าต่างได้นึง วิ่งกูได้น็อกกูได้น็อกวิ่งซ้าย ขอทอง ไม่มีปัญหาสแกนระวัง ตัวน็อกอ่ะไอ้แกน็อกอ่ะให้มากูได้ปะ
เหี้ยเจ็บมากเลยเข้ามาเลยเจ็บ เจ็บมากข้างหลังอ้วนหลังกล้องข้างหลังเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเออตรงนั้นแหละขึ้นไป เฮ้ยตัวใหม่มา
ก็แตกเข้าไปก็แตกแล้วเอ้ยเข้าไปตัวนึงก็แตกเจ็บมาก
น้องอยู่ฝั่งได้เลยฝั่ง โอ้โห ตัวแล้ว จุ๊บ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 
เฮ้ยเจ็บมากเฮียเขาเนื้อ
ขับมาจุ๊บนะ ทำเชี่ยไม่ได้หรอก
เปิดเปิดเปิด หมดไอ้สัตว์ ชุบเลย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 
จื้อถึงคนก่อน นี่น่าต่อยมันไว้เฮียโคตรเจ็บอ่ะ
กูยิงกูยิงรูหน้าต่างให้มึงไว้ไทยเมื่อกี้แบบให้มึงรอแป๊บนึงอ่ะกูยิงหน้าต่างได้เมื่อกี้ได้เจ็บตัวนึงเลย ตัวเฮียน่ะยิงตรงมันเข่าได้ด้วย
เหมือนตอน ทำเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะมันเซ็ตแก๊ส
อืม เฮียแล้วของมันติดหน้าประตู
ไม่น่ากูที่เท้าสอง จะตายแล้ว อะไรขาดแต่เดียว
เอ้โอ้ก็แตกโอ้ก็แตก โอ้ยกลางโล่ ตึกตึกตีตัวนึงตัวพิษตึกตึกตัวพิษตึกตัวพิษระวัง ก็แตก ไอ้ตัวตึกก็แตกกินนะตัวไอ้ท้ายข้างนอก น้องชายน้องหน่อยน้องชายหน่อยน้องชายใต้ตีนไอ้ท้ายใต้ตีนช่วยน้องหน่อยท้าย น้องโดนอยู่ข้างล่างใต้ตีนกู ยิงอยู่ปะ
อยู่หน้า
ไปน้องแป๊บนึง
แต่ว่า เห็นแล้ว
น้องในรถด้วยไหม
เราแตกแล้ว เชี่ยรักเกินจังหวะนี้อ่ะ
ชุบน้องก่อน
รักเกินจังหวะนี้รักเกิน
ชุบไม่ติดวะ ขอได้ไหมล่ะไม่มีคิวเลยขอได้ไหมล่ะ
ปีสี่
ไอ้ทายเหลือพี่ต้นหนึ่งปะบ้านมึงอ่ะ
ตายหมดแล้ว
เอ
เชี่ยมันไม่กลางโลนะไอ้สัตว์มันโดนกูไปแล้วไอ้เชี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยจิวต้าตัวแรกเลยเกาะแตกแบบ น้องเนาะ
ตอนแรก
เอาละเอาละ เหี้ยตัวท้าย เจ็บไหมเคตกรัวๆไอ้เหี้ยนี่ถึงได้ที่หนึ่งก็ตามนะ แต่
ตาย
ยี่สิบ